ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติ กลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่ายๆ ทานง่าย นอนง่าย ตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ให้กับสมอง ให้กับจิตใจ เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด กินอย่างเรียบง่าย ธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง
ข้าวเหนียวสองถุงค่ะ
เห็นว่าวันนี้ เราใช้แค่นี้ก็ได้
แล้วก็ไส้กรอกสองอัน
เรามีแค่นี้ก็ได้ เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งสิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการข้างในเราจริงๆ ความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่ง เรียบง่ายในการใช้ชีวิต เรียบง่ายในการเลือกสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเอง เรียบง่ายในการจัด